ลุงพลป้าแตน นะครับเรื่องนี้นะครับเรื่องลุงพลป้าแตน ตอนนี้ประเด็นที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คืออะไรเนี่ย เป็นทนายลุงพลต้องหนักแน่น ตอนนี้กำลังดังนะครับ วลีนี้นะครับ นะ เป็นทนายลุงพลต้องหนักแน่นใครจะ เสนอตัวเข้ามาเป็นทนายความของผมต้องหนักแน่น นะครับนะต้องทนกระแสโซเชียลได้นี่ วลีเด็ดของนายชัยพลหรือลุงพล จำเลยคดีฆ่าน้องชมพู่ คดีจำเลยคดีฆ่าเด็ก3 ขวบ หรือที่สรยุทธ์ใช้คำว่าเซเลบคดีฆาตกรรม วลีเด็ดของนายชัยพลนะครับก็คือว่า ใครจะเสนอตัวมาเป็นทนายใครมาเป็นทนายผมต้องหนักแน่นต่อกระแสโซเชียล ต้องหนักแน่นหน่อยถ้าไม่หนักแน่นอย่ามาเป็นนี่ชัยพลนะครับ ประเด็นข่าวตอนนี้ที่อยู่ในความสนใจของประชาชนก็คือกรณีนายชัยพลกับนางแตนสองคนผัวเมียตั้งโต๊ะแถลงข่าวน้ำตาซึม หาทนายไม่ได้ ทนาย 80,000 คนในประเทศสองคนผัวเมียนี้หาทนายไม่ได้ไม่น่าเชื่อนะ ตอนนี้ยังหาทนายไม่ได้เลยต้องนั่งโต๊ะแถลงข่าว นะครับเราก็ไม่รู้มันเป็นเรื่องจริงเรื่องเท็จอย่างไรทำไมทนาย 80,000 คนไม่มีใครอยากเป็นทนายให้นายชัยพลหรือไง หรืออย่างไร นะครับและนายชัยพลก็น้ำตาซึม ค่าทนายก็เยอะ เห็นบอกว่าจะมีการรับบริจาคหรือไม่อย่างไร นะบางคนบอกต้องใช้เงินถึง5 ล้าน นะครับเมื่อวานนี้เนชั่นก็เอาบทสัมภาษณ์ของผมไปลงนะครับว่าเอ๊ะทำไมชัยพลเนี่ยหาทนายไม่ได้ประเทศไทยมีทนายตั้ง 80,000 คนทั่วประเทศเก่งๆทั้งนั้น ทั่วประเทศ จังหวัดมุกดาหารก็เก่งๆจังหวัดสกลนครก็เก่งๆร้อยเอ็ดเยอะแยะมากมาย นะครับ แต่ทำไมชัยพล ไม่เลือกทนายเหล่านั้น นะ เป็นเรื่องแปลก แล้วทำไม ชัยพลคดีฆ่าเด็กต้องใช้เงินถึง5 ล้านซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยนะไม่จำเป็นต้องใช้เงิน5 ล้านนะครับ ถ้าคุณยากจนนะชัยพลนะ คุณก็ยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็แต่งตั้งทนายให้เพราะคดีฆ่าเด็กโทษประหารชีวิตอยู่แล้ว เพราะว่าถ้าแพ้ก็โดนประหารชีวิตโทษสูงสุด นะครับ เพราะนั้นชัยพลก็สามารถไปยื่นคำร้องต่อศาลมุกดาหารบอกเรายากจนศาลก็ตั้งให้แล้วไม่ต้องไปวุ่นวายไม่ต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าว นะครับอันนี้ก็ฝากไปยังชัยพลนะครับทนายคุณถ้าคุณไม่มีตังค์นะสมมติคุณมีคนยากจนบ้างมีแต่ฝาบ้านอย่างเดียวเนี่ยคุณก็ ยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็ตั้งให้จบ ทนายของศาลแต่งตั้งหนักแน่นทุกคน นะครับเพราะเป็นทนายของศาล นะครับ อยู่ดีๆจะไปถอนทนายก็ไม่ได้ด้วยทนายศาลแต่งตั้ง นะไม่ใช่วันๆก็มาเทลูกความทิ้งประกาศถอนตัวทาง Facebook นี่ทำไม่ได้เลยถ้าทนายศาลตั้งนะโดนพักใบญาติโดนถอนใบญาติ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากลุงพลนะครับถ้าเรายากจนจริงๆเราไปยื่นคำร้องต่อศาลมุกดาหารเนี่ยเดี๋ยวเขาแต่งตั้งให้แล้วจบ ไม่ต้องดราม่า คำถามต่อมาบอกว่าเอ๊ะ นายชัยพลหรือลุงพล บอกว่าตังค์ไม่มี ยังไม่มีเงินไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนมาจ่ายค่าทนายค่าทนายมันค่าใช้จ่ายเยอะเนี่ยแล้วทำไม นายชัยพลจะเลือกทนายพวกหิวแสง นะคือทนายพวกอยากดังทั้งหลาย ทนายโซเชียลทนายออกทีวีทำไมต้องไปเน้นพวกหิวแสงนี่หลายคนก็ถามมานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า ต้องการจ้างทนายมาว่าความในศาลด้วยแล้วก็มาว่าความ ทาง Facebook ด้วยหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะเพราะที่ผ่านมานายชัยพลจะต้อง ชอบเลือกทนายพวกหิวแสง ไปไหนมาไหนก็ออกจากบ้านแล้วนะ อ้าว เดี๋ยวจะขึ้นเครื่องบินแล้วเอานี่ตั๋วเครื่องบินนะ นะเดี๋ยวไปกับลูกน้องแล้วพาเมียไปด้วย เดี๋ยวลงสนามบินนะลงพร้อมเมีย อาจจะถึงที่นั่นประมาณเวลานี้นะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยชัยพลเนี่ยชอบ ใช้บริการทนายหิวแสงเหมือนกับว่าเอ๊ะต้องเอาทนายหิวแสงหรือทนายโซเชียลเนี่ย มาว่าความทางโซเชียลด้วย นอกจากว่าความในศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วเอามาว่าความทาง Facebook ด้วย พอลงจากศาลปุ๊บก็ต้องไปไงไมค์จ่อปากเลยโอ้ไม่ต้องห่วงครับ คดีลุงพลนี่ผมรับว่าความฟรี นะครับ บาทเดียวผมก็ไม่คิดครับเพราะลุงพลเป็นคนยากจน นะยากจนข้นแค้นวงเล็บเนี่ยผมพูดเติมให้นะมีแต่ฝาบ้านอะไรทำนองนี้ นะครับ พอไปโรงพักปุ๊บลงจากโรงพักมาผู้สื่อข่าวรอ พี่ผู้สื่อข่าวรอนะครับเดี๋ยวผมลงจากโรงพักแล้วเดี๋ยวผมจะแถลงข่าวนะครับมาถึงปุ๊บผบตร.เนี่ยการจับกุมนายชัยพลไม่ชอบด้วยกฎหมาย นายชัยพลคือผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง นะครับ นะการออกหมายจับไม่ชอบ นะ ใช้ข้อมูลที่บิดเบือนเดี๋ยวผมจะดำเนินคดีกับตำรวจชุดจับกุมทั้งหมดผบตร.ผมพานายชัยพลลุงพลไปมอบตัวไม่รับมอบตัวที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ อาจจะโดนมาตรา157นะ คดีนี้ไม่มีพยานหลักฐานแต่ทำไมแจ้งข้อหา ลุงพลข้อหาฆ่าน้องชมพู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะดำเนินคดีกับตำรวจชุดนี้ให้หมด ให้มันรู้กันบ้างชุกรูนะครับ สิงโคตอนก็เป็นเครื่องมืออะไรต่างๆใช้เครื่องมือผิดประเภท ที่ผ่านมาไม่เคยใช้เครื่องมือประเภทนี้เลย นะ เพราะฉะนั้นคดีนี้ประจักษ์พยานก็ไม่มี DNA ก็ไม่มี นะผมมั่นใจนะว่าลุงพลเป็นผู้บริสุทธิ์ และสุดท้ายแล้ว นะครับศาลก็ต้องยกฟ้อง นะครับ นะครับสักพักก็จะเริ่มมีการจัดอีเวนต์ คือนายชัยพลชอบทนายประเภทนี้ทนายหิวแสง วันๆก็พา ออกอีเวนต์มั่งไหว้พระ นะเดินสายออกทีวี รายการหนุ่มกรรชัยโหนกระแส นะรายการถกไม่เถียงช่อง7เนชั่นโอ้วันๆก็ไปนั่ง นะ ไปว่าความอยู่ในรายการโหนกระแสนายชัยพลต้องการ ทนายเพศนี้ พอนั่งเข้ารายการโอ้ยคุณหนุ่มครับ เชื่อผมเถอะครับ ก่อนที่ผมจะรับว่าความคดีลุงพลผมได้ตรวจสอบพยานหลักฐานอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้ว นะครับ ผมไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วมาจ้างผมได้นะจุกรูมีเงินก็จ้างผมไม่ได้ผมต้องตรวจสอบพยานหลักฐานก่อน ผมได้ลงพื้นที่ ลง นะไปบ้านนายชัยพลไปสอบพยานทั้งหมู่บ้านแล้วเดินขึ้นเขาแล้วไปศาลแล้ว ผมมั่นใจเลยครับว่านายชัยพลหรือลุงพลนั้น เป็นผู้บริสุทธิ์ผุดผ่องครับ ผมจะช่วยเหลือลุงพล ฟรีเอานะครับ ช่วยฟรีนะครับ ไม่คิดเงินแม้แต่บาทเดียวโอ้โหพี่น้องประชาชนนี่เป็นไงโอ้ยฟังคนนี้แล้วก็ นะเป็นคนที่หัวใจหล่อมากเลย โอ้ ช่วยเหลือลุงพลผู้บริสุทธิ์ ผู้ถูกใส่ร้าย นะครับ หัวใจก็หล่อหล่อหัวใจหล่อ ทำคดีก็ฟรีออกทีวีพูดทุกวันฟรีฟรีฟรีโอ้ยพี่น้องประชาชนก็สนใจจะไปอยากจะไปว่าจ้างพ่อหิวแสงเนี่ย ใครๆก็อยาก จะจ้างพ่อหิวแสงเป็นทนายเพราะอะไรแกมีจิตใจดี มีคุณธรรมก่อนจะรับคดีนี่ต้องไป ลงพื้นที่ ปีนเขาขึ้นเขาแล้วก็เรียกผู้สื่อข่าวฮะพี่ผู้สื่อข่าวครับเดี๋ยวตอนเช้าเจอกันหน้าบ้านลุงพลนะ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปหาแสง นะเราจะเดินขึ้นเขานะครับ แล้วเดี๋ยวเดินเดินแล้วเราก็เมื่อยแล้วก็พักแล้วก็ เดี๋ยวผมจะแจ้งนะครับว่าผมจะพักตอนกี่โมง พี่ผู้สื่อข่าวเตรียมกล้องไว้เลยนะอย่าลืมฉายแสงเยอะๆนะครับผมชอบแสง นะครับก็ เน้นการแถลงข่าวเป็นหลัก แล้วก็บอกโอ้ขึ้นไปแล้วดูแล้วไม่น่าไม่เป็นไปไม่ได้ลุงพลไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ ลงมาก็ยืนแถลงข่าวนะครับเดี๋ยวผมจะกินข้าวกับลุงพลแล้วนะ เตรียมกล้องเตรียมอะไรด้วย นะครับ รับรองคดีนี้ไม่ต้องห่วงครับผมช่วยลุงพลจนถึงที่สุดครับ ขอให้ลุงพลมั่นใจได้เลยครับนะคนหิวแสงอย่างผมนั้น นะผมก็ได้แสงจากลุงพลมาเยอะ ช่อง YouTube อะไรก็ได้มา FC ลุงพลก็เยอะ ขอบคุณสำหรับแสงมากนะครับลุงพลแล้วผมจะช่วยลุงจนถึงที่สุดเลย